สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ นักแสดงหนุ่มโพสต์ลาส่งคุณพ่อเป็นครั้งสุดท้าย พร้อมข้อความสุดเศร้า เรียกได้ว่าเป็นนักแสดงหน้าใหม่อย่างองศาทีทัศน์ คุ้มมือ ได้สูญเสียคุณพ่ออันเป็นที่รักการจากไปโดยไม่มีวันกลับ โดยโพสต์ผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัวว่า แค่เพียงภาวนาอย่างเดียวอย่าให้สิ้นหวัง ให้ฉันได้พบเธออีกครั้งหนึ่ง ถึงแม้ว่าวันนี้ป๊าจะไม่ได้อยู่บนโลกใบนี้แล้ว แต่สามั่นใจว่าป๊ายังอยู่รอบๆตัวสา สารู้ว่าป๊าไม่มีวันทิ้งสากับม้าไปแน่นอน ป๊าจะอยู่เป็นแสงสว่าง ส่องทางให้กับสาไปอีกนานแสนนาน ขอบคุณที่เราได้มาเจอกัน ได้มาเป็นพ่อลูกกัน เป็นครอบครัวเดียวกัน ขอบคุณทุกอย่างที่ป๊าสร้างมาให้สาคนนี้ ถ้าสาขออะไร สาก็จะขอว่า ขอวันหนึ่งให้มาเป็นลูกพ่ออีก เป็นครอบครัวเดียวกันอีกนะป๊า จะพาป๊าไปทำทุกอย่างที่ป๊าอยากทำ พาป๊าไปกินอะไรที่ป๊าอยากกินเลย ป๊าไม่ต้องห่วงอะไรอีกแล้วนะ ป๊าใช้ชีวิตของป๊าต่ออีกโลกหนึ่ง โลกที่สากับมีไม่เคยไป และสากับมีจะยังใช้ชีวิตอยู่บนโลกใบนี้ แต่ป๊าก็ต้องอยู่ต่อไปให้ดีที่สุด รักป๊าตลอดไปนะครับ จากลูกชายสุดที่รัก ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวน้ององศาด้วยนะคะ ขอบคุณแหล่งข่าวจาก New In ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมรับฟังกระแสข่าวดัง ฝากกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ